สบายดีพี่น้องมาสุขทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องให้เฮามาเลาะตลาดเช้าเซโนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มาเบิ่งนำกันเขามีหยังขายแหน่
นี่หมักลิ้นไหม้นำเลย นมถั่วหลายๆพี่น้องหมักลิ้นไหม้
สิบพันนะ
คู่หนึ่งสิบพันบ่
เออสิบพันยัง
เอาบ่อุ่น
เช้า
เอา
เอาคู่หนึ่ง
เอาคู่หนึ่ง
มึงตั๊กแตนน่ะเห็นนะอุ่นขายแนวใดอันนี้ฮะ
ห้าสิบห้าห้าสิบ
ป้าตก
โอ้ยอยู่เฮือนมันบักละลายหนึ่ง
เบิ่ง อืม
เอาหอยส้มห่อเท่าไรน่ะ
เอออันนี้สองสามห่อห้าล่ะอันนี้สามห่อสิบ
ส้มยังอันนั้นไม่เท่า
ปลาเอาจะผูกหอย
อันนี้เอาคู่หนึ่ง
เออ แฟนบอกลูก
เอาคู่หนึ่งละฝากไว้นี่เด้อ
เออมันเป็นหยังล่ะ
นี่พี่น้องมีห่อส้มนำ
ส้มยังขอ
เออ
ปลาล่ะตัวนี้สามห่อสิบอันนี้สองห่อสามห่อห้า
อันนี้สามห่อห้า
เอออันนี้สามห่อสิบห่อใหญ่
อันนี้สามห่อสิบ
เออ เอาห่อสาม
ส้มปลายัง
เออปลาโดขูดข้างในบ่มีก้างมีหยัง
อันนี้เด้อสะ
สามห่อขายห่อห้าอันนั้น สามห่อ
ปลาอันเดียวกันบ่
เออเออ
อันนี้ มันคือกันเหรอเนาะ
เอาเอ้ยเอาเลยดิ
ตัวเห็ดใหม่กับตัวเก่า
ตัวนี้ห่อใหญ่นี่นะ
เอาเจ้าเอาเลยจ้ะ
ลูกค้าบอก
หอยพี่น้อง ตะกะแตน เสียงเพลงกับพี่น้องเอ้ยตลาดเนี่ยจะเป็นม่วนอะไร
ก็พากันเลาะตลาดต่อพี่น้อง
คนลอยได้ เสือซอด
เสือสันใน
เสือซอดนมใหญ่
โลสิบพันกีบ
โตเท่าไหร่โอน โตสิบสามพันบาท ชื่ออะไร โตละสิบสามพันเป็นเงินไทยกับประมาณสี่สิบบาทพี่น้อง โตละสี่สิบบาท
เอาไปนุ่งนอนนะ
เลาะตลาดซื้อของอยู่ของกินพี่น้อง เห็นของหมักอีกแหละ <laughs> เป็นหมักอะไรพี่น้อง
กบสามตัวเท่าไหร่เอ่ย
เขียด
ได้เลยนึงใหญ่
ปลาคอ
น้องเขาบูมีโหลดกับโหลดมาก่อนด้วยจะเอาในอะไรก็
ได้ยังออกมาบ่
เลาะตลาดนำกันนะพี่น้องเด้อ เจ้าอ้นบ่สิซื้อหยังยังคิดอยู่ เลาะนำกันพี่น้อง อ้นก็ได้เสื้อชั้นในอ่ะเอออ้นเพิ่นก็ได้ส่งสองโตว ของกินยังบ่ได้อยู่พี่น้อง
เราก็กินข้าวในอยากกินคล้ายๆใน ข้าวก็อยากกันนะคะก็จักได้ มันไม่นักแซ่บแล้วปีก
ข้าวก็ยาก
อยู่กับมัน
หูหมู
ปีก เออหูหมู โตนะ สองโลเนาะ สองโตสองโตพอปะ ชิ้นโลหนึ่งปะ สามสิบห้าลูกเอาสี่สิบมา สามสิบต้นเนี่ยเอาสามโลไหน ต่อกระลุด ขาประจำ
เออมื้อนั้นเขาก็มาซื้อนำเจ้านะ
เออ ต่อกระลุด ค่ะ อ่ะสาวสามสิบเลย กินตัวยังอยู่
ซื้อปลาพี่น้องผักอีตู่เด้ออ้น ซื้อมาไว้แกง
ใจ ใจ
กล้องเอ้ออ้นน่ะมันโฟกัสเลยบ่ได้อันน่ะมัวเลยนะกล้องเจ้าอ้น ได้ปลาพี่น้องไปหาเลาะซื้อผักนางตู่
โอ้ ปลาดุกนาได้ไว้ อืม ปลาดุกนาบ่
แม่
แม่นทั้งแล้ว
โอ้แมงวัน
ปลาพะยุ
เอาปลาบ่เอ้ย เอาไปแกงใส่ไม้ส้มเนาะ
ปลาแกง
เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งนะ
พวงหนึ่งเศร้าหาพันบ่ เอานะมันหาสิบพัน เออ
มึงอันกับกินแพ็คกินสไลด์กินหนึ่ง กินสไลด์ สล่างบนหล่อ
ซื้อผักหอมบัวพี่น้อง
คิวกัด
สองถุงห้าสาวสองพัก สามพัน สองพักสองพักนะ กันน้อยมาเฮ้ยสองสองห้าเนี่ยเฮ้ย
กันน้อยประกันใหญ่สองถุงห้า
สองสองห้ากันน้อย
มาเฮ้ยสองถุงห้า
เอออ้นพวกพี่น้อง คนต้นน้อยๆ พระเจ้าบังมาละ ยามนี้มันมักลิ้นไหม้กันหลายๆ อ้นก็คือสิถือหนักแหละพี่น้อง
ท้องคนคนเฒ่าย่างก็ไปบอก
มันจะเป็นปลาอีกนะ ปลาก็เป็นปลาขาว
สิซื้อบ่คือเห็นสิ มะเขือแดงบ่ ซื้อมะเขือแดงกับหอมบัวแดงบ่
ก็เด้อซื้อกระตาใส่ไป
โอนเพิ่นก็ได้ซื้อกระต่ายใส่เครื่องแล้วพี่น้องเด้อกระต่าย สิบแปดพัน
คู่แล้วนะ
คู่หนึ่งแปดพัน
คู่แปดพัน
เขาซื้อสิบห้าพัน
สิบห้าพันเขาขายคู่หนึง เขาขายสองคู่สิบห้า
อีกคู่นึง
เอาสองคู่เลยแหละโอน
สองคู่สิบห้าพันเลยลูกเขาขายสิบห้าพันอยู่แถวนั้นแม่นหมด เพราะเขาเอาเอามาได้แล้วเขามาเอาไปขายต่อเลยพันได้สองคู่สิบห้า
คู่ใหญ่
เออเอาคู่ใหญ่เลยนะ ซื้อเกิบไปไว้ใส่พี่น้อง คู่หนึ่งคู่หนึ่งแปดพันกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทพี่น้อง คู่ละสามสิบบาทซื้อไปไว้ใส่ใน ในเฮือน เข้าห้องน้ำห้องใน ซื้อมะเขือแดงกับหอมแดง เอาไว้กินต่อ
หอมแดงไหนนะ ห้าพัน รถเลยโอนเลยตามโอน บ่เขาซื้อสูงไร
แล้วมันค่าเกิบนะ ตลาดเซโนม ยัง
มาเล่นบ่ก็ได้
ซื้อกระปูอ้นสิซื้อกระปูด้วยพี่น้อง ขาม ส่งเท่าไหร่มาขาม
โอ้ยบ่ได้
อ้นเพิ่นซื้อกระปูด้วยพี่น้องเมื่อกี้นี้ เพิ่นสิซื้อมาเล่นใหม่
มาเงี้ยอันนึงโอ้ย อ้าวงะอันนั้นก็งะ งะอันนี้ ชายย้อนและผัก มาแต่บ้านใด บ้านท้อง คอยกับขับขาคือกันนั่นแหละ งมเอาบ่เนี่ย เออ
ยังคิดฮอดหอยจูบแกงสิผักปังอยู่บ่ เดี๋ยวไปเลาะนำกันต่อพี่น้อง เมื่ออ้นก็หิวนักแหละเดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็จะให้เพิ่นล่าคลิปล่าหยังก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นก็ถือนักแหละอ้นจะไปซื้อ ของซอยเพิ่นเด้อจ้า
คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเลาะตลาดกับซื้อของได้หลายเติบหลายลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ฝากช่องกาหน้าตาอ้นหน่อยเด้อจ้าบ๊ายบาย
ได้จ้ะ